เจ้าของเจ้าของไปแถมเขาตั้งว่างานหนึงแม่แตนแต่ว่าที่มันได้เป็นอันที่อันตะกี้อันถ้าซื้อใหม่ๆเขาเจ้าแล้วพี่น้อง
เออ ไม่ใบวะ
มีมีโฉนดมีหยังพร้อมแล้วตอนเราบ่มีหนทางเข้าแหม
อืม
ผู้เขามาซื้อก่อนเขาเลยบ่ให้เข้าตะกี้เว้ากันว่าเฮ็ดไปให้เรียบร้อยแล้วนี่นะมันได้เฮ็ดเป็นนั่นจักหน่อย ก็เลยว่าขายขึ้นมาเอาก็เลยว่าคนกำลังสิขึ้นมาดอกถ้าขายโลด
มันติดขึ้นมาบ้านอย่าอย่าเอามาลูกไม่ต้องเอามาลูกไม่ต้องเอามา
กินแล้วเลยค่ะ
โอ้ยลูกข่อยมาเก่งนี่ผลไม้อย่างบ่นอนบางมือก็กินมาแล้ว
กินแล้วเลยเนาะอิ่มแล้วสิจ้าเฮ็ดจำไม่ทำไงดี เออเป็นนี่อุ่นเบิ่งติดขา
ติดขาอีแม่เจ้า
เช้าย้ายก็ไปหาหมอตามนัด
ได้เป็นเนี่ย
ไปหาหมอมื้อเช้านี่ล่ะ
ตามนัดติ
ตามนัดเขาก็
เป็นหยังบ่
นัดให้มันครบสามเพิ่นกันย้ำหันย่างกันแล้วกำลังหัดย่างเลาะเฮียนน่ะแต่ว่าเขาบ่ให้ย่างไก่หันย่างไก่รู้สึกว่าแล้วว่าเราก็เจ็บอันยุงกัดอ้ายไหมตอนนี้ได้ไปเกาไหมเรานี่เกาบ่เดียวลอกถลอก
ติดเครื่อง
หนูจะไปเล่นเหรอลูกหนูจะ
เอาเหยียบมือกับ
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ใครกินหมดลูกใครกินหมด
เอาหมดแล้ว
แต่เดี๋ยวตอนนั้น
มันหมดหมดหมด
โอ้
แม่แตนกินหมด
โอ้ยไม่ต้องเอามือไม่ต้องเอามือช้อนมีหนูใช้ช้อนก่อนลูก
เพิ่นเพิ่นมีมัดมือเนาะ
หนูใช้ช้อนนะอืม
เจ๊
อืมใช้ช้อนลูกใช้ส้อมนะ
คุณ
อ้าว
ผู้ใดว่า
โอ้มีดอกประเทศใดนี่ไปหาซื้อใส่ฮะ
มีมีมี
อยู่ในประเทศไทยอยู่เนาะ
อืม
พอจะไปซื้อประจวบได้กี่คัน
อุ้ยอะไรวะแม่จ๋าสวัสดีคุณยายก่อนสวัสดีคุณยายก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนลูกฮะฮะอะไรนะลูกฮะอะไรคะ
กันกันกัน
โอ้จะเอาตังค์ไปไหน
กันไป
แม่ข่อยกับมันเก่าข่อยมันอยาก
อ๋อ เขาจะเอาตังค์ไปชี้ไปหาเจ้าทำไมอ่ะ
มันอยากนั่นแล้วเด้ มันอยากลบแล้วของข่อย
ตังค์ไปให้ใครอ่ะลูก
ของของแก
ของแตนที่ไหนของยายบุญไม่ใช่ของแตนเอามา
อ๋ออ๋อของแตนของแตน นี่ไงตังค์หนูจะไปทำไม
กอดูน
อืมขอโน่น
ของลุ้นของยายเอามาให้ยายวาดดูหน่อยเดี๋ยวเอามาให้ยายดูหน่อย
โอ้เออของยายเออเออ
ดูน
เออดูดูดูยายรุ่นยายรุ่น
ของลุ้น
ดูน
ยายรุ่น
มีมีมีมา
ID คือเขาสมัครละ ID นะ ID ไลน์
แมนโอนขอหาประเภทง่ายก็อีก
ซื้อในขอนแก่นเห็นปะโอ้
ก็ต้องไปคุยกับป้าเพชรนะไม่โอนเข้าไม่เข้าให้เข้าปาดคอเลยเพราะมันเป็นแอปมันอะไรอย่างเงี้ย
เฝ้าวขึ้นมาเด้อแผ่นดินไหวนั่นฮอดสุพรรณหมดเด้
เนี่ยขึ้นไป
เฝ้าวขึ้นมาขอนแก่นโคราชเด้อ
คืออ้วนเลย
เอาบัตร
จกให้แม่
เว้ย
ห้วย
ห่วย
ไอ้
เราทำงานแล้ว
น้องเพชรว่าห้วย ห้วยว่าท่านไหนน้องเพชรว่าห้วย
ห่วยห่วย
อย่า
เด็กเด็กน้อยว่าทันหยังก่อน
อย่าจ่ายตังค์ไปซื้ออะไร
เด็กน้อยว่าทันไง
เด็กหน่อยว่าท่านไง
แม่บัตรใคร
บัตรป้านี่ละ
มันจะขาดเฮ้ย
บัตรยายรุนบัตรยายรุนเนี่ยเอามาให้ยายก่อนเร็วลูกเร็ว
มันกัดคมยังไง
เขาก็พูดอยู่ว่ายายรุนยายรุนน่ะ
เออเขาก็บอก
ของใครเนี่ยลูกไหนไหนอุ้ยอะไรติดอยู่นั่น
เอาตังเอาตังซื้อยายรุนยายรุนเอาตังซื้อบัตรเอา.
อะไรติด